กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมออกตลาดแต่เช้า เอ่อ ไม่เคยมาเก็บมุมนี้สักครั้งหนึ่งเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาส มาเก็บมุมฝั่งที่เป็นสี่แยก อ่า ที่สามารถที่จะออกไปทุกจุดได้ อ่า วันนี้ขอเก็บภาพเหล่านี้เป็นของขวัญของฝากสำหรับ เอฟ ซี ผมด้วยครับ ครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่
ขณะนี้ตอนนี้นะครับ
ฤดูฝนอยู่นะครับ
พระสงฆ์สายทั้งวัดทุ่งสว่าง
อ่านี่คือตลาดเช้า ของตัวเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ตอนนี้แล้วนะครับ
อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สายต่อไปก็คือ
ศาล
สายวัดป่า
ศาลพระภูมินะฮะ
สายวัดป่าพุทธปริตราชพระสงฆ์จำนวนหลายรูป
ที่ ตั้งไว้ให้คนเคารพบูชา ส่วน ส่วนด้านนี้จะเป็นแผง
แต่ทุกการที่
ขายอาหารคาวหวานนะฮะสำหรับ
เป็นเทวอาหารดับข้าว นะครับไปร่วมบุญใส่บาตรพ่อค้าแม่ขายด้านใน
พระภิกษุสงฆ์ สามเณร อืม เช้าๆขึ้นมาเราก็จะเห็นมี
หลังจากขายของแล้วนะครับ
เอ่อ ลูกตถาคตนะครับ
อยากทำบุญตักบาตร
เดินทางมารับบิณฑบาตจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาครับ
ช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ
อันนี้จะเป็น อ่า ก็มีเณรน้อยองค์นำหน้านะฮะ ก็มีพระภิกษุสงฆ์ เอ่อ รู้สึกจะหลายสิบรูปนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้เห็นจิตศรัทธาของชาวไทย ที่ครับ ครับผมขอเก็บภาพนี้เป็นของขวัญของฝากนะครับ กราบสาธุด้วยสำหรับ เอ่อ ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาในการใส่บาตรพระภิกษุครับ ก็จะมีสังกะรีนะฮะ บ้านเรา เพราะว่าเด็กวัด ผมจะเก็บภาพ นานๆจะได้เห็นภาพนี้สักครั้งหนึ่งนะครับผมญาติโยมหลายสิบรูปนะครับ มีทั้งพระภิกษุและก็สามเณร เอ่อ วันนี้นะมันเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมสามารถมาพบภาพแห่งความประทับใจ เพราะเป็นของขวัญของฝากให้กับ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ครับขอเก็บภาพแล้วก็ให้ ภาพเหล่านี้เป็นสิ่งบรรยายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ